มีทำอะไรก็ต้องมีส่วนร่วมไปทุกเรื่องเลยเนาะตัวอื่นเขาก็ไม่ได้มาตัวอื่นเขาก็ไม่ได้มาอย่างนี้นะอ้วนอยู่วุ่นวายวุ่นวายที่สุดนี่ดู จับแตะตัวไม่ได้เลยดูเคิม เคิม นี่วุ่นวายอะไรนักหนานี่วุ่นวายอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ทุกอย่างเลย มีทำอะไรก็ต้องมีส่วนร่วมเนอะ มีเอาเสื้อผ้าออกมามีจะเอาไปซ่อมมันขาด มันก็ต้องมีส่วนร่วมนี่บีบหมกเลยอุ้ยดูอุ้ย กลัวที่ไหนล่ะคือมีต่างหากตาลอยจ้ะ ตาลอยอุ้ยวันนี้หัวเหม่งเนาะ เอาวันนี้หัวเหม่งมา ดูสิคะหมาดูสิคะหมา หมา เป็นหมานี่เนี่ยหมาติด อยู่ ดีใจโอ้มีความสุข ดูสิคะมีความสุขจะบาดหางจิกๆเป็นหมาไปเลยค่ะ หนูเป็นหมาไปแล้วค่ะหนูไม่ใช่แมวแล้วค่ะ ทุกวันนี้หนูไม่ใช่แมวแล้วค่ะ มันเป็นหมาขึ้นไปทุกทีแล้วค่ะดูสิคะหมา โอ้ยเกิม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  ดูสิคะ แต่เนื้อต้องตัวไม่ได้แล้วมันก็จะเคิม <laughs> เยิ้มขนาดนั้นเลยเหรอลูก มันเยิ้มขนาดนั้นเลยเหรอ รักจังเนาะมีเนี่ย เนาะ รักจริงๆเดี๋ยวดิโอ้รักที่สุดเลยจริงๆโอ้ยเคิมเคิมโอ้หลับหลับหลับ หลับท่านี้เลยเหรอ หลับท่าช้อนคางอย่างนี้เลยเหรอคะ เหรอคะ อันไหนไหนไหนตาเหลือกให้พี่เขาดูจริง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  เกาคางยิ่งหนักโอ้ยไอ้ตาไอ้ตาน่ากลัวไอ้ตาน่ากลัวดูดูสิคะโอ้ยตาน่ากลัวจังเลยค่ะว้าย <laughs> อะไรเนี่ยอะอุ้ยอุ้ย อุ้ยจะหลับอุ้ยหลับหลับหลับตานี้โอ้ยหลับ หลับอะไรอะหลับน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยว ไหนดีคะไหนดูคะไหนดูคะ มีลูกบ้านไหนเขาเป็นขนาดนี้มาช้อนข้างใหม่ช้อนข้างใหม่ค่ะช้อนข้างใหม่ ช้อนข้างใหม่ น่ารัก ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอยู่ที่ มีอาบน้ำให้เมื่อวานนี้ขนเง เลย ขนเงาวับเลยอาบน้ำแปรงขนให้ อันนี้ก็จะสวยแบบนี้แหละค่ะสวยตาเหลือกอย่างนี้แหละค่ะ ดูสิคะดูสิคะโอ้ดูสิคะ ความสุขของหมูค่ะ นะคะ ล่องลอยไปแล้วค่ะล่องลอยไปแล้วค่ะ ล่องลอยไปแล้วนะคะมีแต่เนื้อต้องตัวไม่ได้นะคะ แต่เนื้อต้องตัวแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เกินไปเนาะ ใช่ไหมคะพี่ทาส เนี่ย พี่ๆว่าไหม ไอ้อ้วนมันก็เกินไปเนาะดูดู ทำอย่างนี้ นี่เอามาช้อนข้างใหม่ช้อนข้างใหม่ช้อนข้างใหม่ <laughs> หมั่นใช่ หมั่นใจ มีแต่คนเขาหมั่นใจนี่เนี่ย พอแล้ว นิ่ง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 